สวัสดีค่ะ ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีการเปิดฉากวัดมุมนะคะ โดยใช้กล้อง TOTAL Station ยี่ห้อ DADI รุ่น DTM 622R4 ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราจะทำการเปิดฉากวัดมุมนะคะ โดยกล้อง TOTAL Station นะคะ ยี่ห้อ DADI รุ่น DTM 622R4 นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราหันกล้องไปยังมุมที่เราต้องการจะเปิดนะคะ จากนั้นล็อกตัวแนวราบและล็อกตัวแนวดิ่งนะคะ ใช้ตัวเลนส์ส่องภาพวัตถุนะคะส่องภาพ จากนั้นใช้ตัวปรับโฟกัสนะคะ ปรับให้เห็นภาพชัดเจนนะคะ หลังจากนั้นให้เรากดที่ปุ่มศูนย์เซตนะคะ เพื่อทำการเซตค่าศูนย์นะคะ กล้องจะทำการเซตค่าศูนย์นะคะ จะเป็นค่า0องศา0ลิปดา และ0ฟิลิปดานะคะ จากนั้นให้เราปลดล็อกแนวราบนะคะ และหันไปยังองศาที่เราต้องการจะเปิดนะคะ ทำการล็อกแนวราบนะคะ และอ่านค่าค่ะ ตรงนี้ค่าที่ออกมานะคะ จะเป็นค่าที่เปิดจากหน้าขวานะคะ อ่านจากทาง HR นะคะ ตรงนี้จะเป็น 7 องศา 52 ลิปดา 17 ฟิลิปดานะคะ หากเราต้องการทราบค่าที่เปิดจากทางซ้ายนะคะ ให้เรากดที่ปุ่ม F4 นะคะ ตรงนี้หน้าที่ 2 มาที่ F3 R/L นะคะ ตรงนี้นะคะจะขึ้นเป็นตัว HL นะคะ จะเป็นเปิดจากหน้าซ้ายนะคะ ตรงนี้จะอ่านได้เป็น 352 องศานะคะ 7 ลิปดา 47 ฟิลิปดานะคะ หากเรานะคะต้องการเซตค่านะคะ มุมที่เราต้องการจะเปิดเป็น 90 องศานะคะ ให้เรา กด H set นะคะ จากนั้นให้เราใส่ค่าตัวเลขนะคะ ตรงนี้จะใส่เป็น 90 นะคะ จากนั้นกด Enter ที่ F4 ค่ะ ค่าที่ตั้งนะคะจะเป็นค่าแรกเริ่มที่ 90 องศาค่ะ และนี่ก็เป็นวิธีการเปิดฉาก หามุมนะคะโดยสำหรับราคานะคะของตัวกล้อง TOTAL Station ยี่ห้อ DADI รุ่น DTM 622R4 จะเป็นตัวนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 62,000 บาทค่ะ มาพร้อมกับอุปกรณ์ขาตั้งกล้องขอบทอง ชุดเป้าปริซึมฐานพร้อมขาตั้งนะคะ ชุดเป้าปริซึมพร้อมไม้โพสเกลขนาด 2 เมตร แบตเตอรี่ 2 ก้อนพร้อมที่ชาร์จนะคะ รวมถึงอุปกรณ์มาตรฐานทั่วไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล่องกันกระแทก คู่มือการใช้งานนะคะ เป็นภาษาอังกฤษ คู่มือการปรับตั้งแก้กล้องนะคะ และลูกดิ่งผ้าเช็ดเลนส์นะคะ ทางร้านนะคะยังมีรับประกันนะคะสินค้า 1 ปีนะคะ ฟรี calibrate 2 ครั้งภายใน 1 ปี นอกจากนี้นะคะยังมีบริการพิเศษนะคะ รับส่งตัวกล้องฟรีค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจจะเข้ามาดูสินค้านะคะ สามารถเข้ามาได้เลยค่ะ ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตค่ะ ร้านจะตั้งอยู่ที่ปั๊มเอสโซแม็กซ์แวลูคลอง 2 รังสิตนครนายกค่ะ หรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ที่เบอร์ 02-1026854 ค่ะ หรืออีกหนึ่งช่องทางนะคะ add ไลน์ค่ะ @rsi99 ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอค่ะ สวัสดีค่ะ